ก็สวัสดีนะคะพี่น้องนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาคก็เอา หวยของฮานอยนะคะฮานอยนี่คือ ฮานอยจับวิน10หน่วยสูตร2นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวนาคก็จะเอามาวินเหมือนเดิมให้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็ น่าจะ รับทรัพย์กันไปนะคะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเล่มใหม่เพราะว่าเล่มนั้นคือมันเต็มพอดีนาคก็ไม่รู้เอาไว้ไหน นี่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะเดี๋ยวนาคจะวินให้อันนี้นาคก็จะเอาตัวของเขาวินในล็อกของเขาให้เลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะอันนี้ก็จะเป็นล็อก6นะคะพี่น้องก็จะเป็นล็อก7นะคะเดี๋ยวนะ ล็อก7แล้วก็จะเป็นล็อก8แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็หลัก4เลขงวดนี้ชนกันที่หลัก6นะคะพี่น้อง เลขงวดนี้ชนกันที่หลัก6แล้วก็จะมีหลัก5แล้วก็หลัก6เนี่ยค่ะ เลขงวดนี้ชนกันที่หลัก6นะคะแล้วก็อันนี้บนก็มี0กับ5ล่างก็มี0กับ5นะคะเดี๋ยว นาคขีดหลัก0ให้อีกหลักหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้ายังไงนะคะพี่น้องดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว สูตรชนบนชนล่างนี่คือนาคแยกให้นะคะแล้วนาคก็เอาสูตรนี้มาเทสดูนะคะมาเทสดูกับชุดนี้ดู แต่เมื่อวานนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวนะคะ เมื่อวานนี้ก็น่าจะเข้านะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ ใช่ไหม เมื่อวานก็เข้านะคะ เข้า51ถ้าตัวนี้คือเข้า51ก็คือตัวที่ว่านาควงไว้พอดี นี่ค่ะอันนี้สูตร1แต่สูตร2นี่คือเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง สูตร2ใช่ไหม นี่ค่ะ สูตร2ก็เข้าไป2เด้งนะคะเนี่ยค่ะ ก็มี1507เนี่ยค่ะหวยก็ออก คือกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องตรงนี้กลับทุกครั้งนะคะคือกลับทุกครั้ง นี่ค่ะ เข้าหลัก1เข้าหลัก0แล้วก็ตัวนี้ก็คือเข้าหลัก5นี่ค่ะ นี่ค่ะสองสูตรก็เข้านะคะพี่น้องถ้ายังไงนะคะพี่น้องดูนะคะแล้วก็ นาค วินให้แล้ววินก็คือวินในชุดของเขาเลยนะคะวินในชุดของเขาเลย เนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและอันนี้คือบนนะคะบนก็จะมีหลัก5กับหลัก0ล่างก็มีหลัก5กับหลัก0ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่น้องดูเอาแต่อันนี้เทสสูตรนะคะคือนาคลงแถมให้ แล้วก็ดูเอานะคะแต่เมื่อวานนี้ก็เข้านะคะบนคือนาคแยกให้บนก็จะมีหลัก5ล่างก็คือก็จะมีหลัก7เนี่ยค่ะ แล้ว V นะคะ V มันก็ออก 7 บน 7 ล่างเลยนะคะ เมื่อวานนี้แบบโอ้โห เมื่อวานนี้ 7 มาแบบเต็มๆเลยค่ะพี่น้องเมื่อวาน นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ วันนี้สองสูตรชนกันที่หลัก 6 นะคะ วันนี้สองสูตรชนกันที่หลัก 6 สูตร 1 กับสูตร 2 ชนกันที่หลัก 6 นะคะ พี่น้องพี่น้องดูเอานะคะ ถ้ายังไงนะคะ พี่น้องนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ ก็ขอฝากพี่น้องนะคะ พี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นแรงใจนะคะ พี่น้องแชร์เพื่อนแชร์กลุ่มได้นะคะ แชร์เพื่อนแชร์กลุ่มได้ ถ้ายังไงนะคะนาคก็สวัสดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคลืมเขียนมาที่ อันนี้ที่จะออกวันที่ 13 นี้นะคะ 13 เดือน 3 ปี 63 วันนี้วันของหลัก 3 นะคะนี่ค่ะ วันที่ 13 เดือน 3 ปี 63 นะคะ วันนี้วันของตอง 3 นะคะ ถ้ายังไงนะคะนาคก็สวัสดีนะคะ